สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ในนี้มีใครชอบทานกระเจี๊ยบบ้างคะ โดยเฉพาะกระเจี๊ยบต้มจิ้มน้ำพริกเนาะ หลายๆท่านเนี่ยชอบทานมากๆ แต่หลายๆท่านเนี่ยไม่ทานเพราะว่าไม่ชอบเมือกกระเจี๊ยบมาค่ะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เรามีวิธีกำจัดเมือกกระเจี๊ยบ เวลาต้มออกมาเนี่ยกระเจี๊ยบจะไม่มีเมือกนะคะ มันจะทำให้ดูน่าทานกว่าตอนมีเมือกเนาะ มาก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ แค่เลยฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ กระเจี๊ยบนำไปล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ แล้วก็นำมาตัดหัวตัดท้ายหั่นแบบนี้ ถ้าหากว่าลูกไหนมันลูกเล็กนะคะ เราไม่ต้องหั่นก็ได้นะ ต้มทั้งลูกได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำลงไปในกระทะนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะ เราก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปได้เลยค่ะ มะขามเปียกค่ะ ใส่ไปนิดหนึ่งนะคะ เท่าเล็กกว่าหัวนิ้วโป้งมือหน่อยหนึ่งค่ะ นิดเดียวนะคะ จากนั้นก็ต้มจนกระเจี๊ยบสุกได้เลยค่ะ ความเปรี้ยวนี่แหละที่จะทำให้กระเจี๊ยบไม่มีเมือกออกมาเนาะ นี่ ถ้าหากว่าไม่ใช้เป็นส้มมะขามนะคะ มีเป็นมะนาวเนี่ยบีบมะนาวเป็นซีกใส่ลงไปก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต้มกระเจี๊ยบโดยที่ไม่มีเมือก แค่เลเองก็ชอบนะคะ ชอบกินเพราะว่ามันดูไม่มีเมือกแล้วมันน่าทานเนาะ ถ้ามีเมือกมันดูไม่น่าทานค่ะ ก็เอาเคล็ดลับเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆไปทำกันดูนะคะ